วันนี้ไม่ได้มาขายพริกแน่นอน แต่ก็ไม่แน่ ผมเดาใจอะไรมันไม่ได้เหมือนกันนะครับ พี่น้องครับ ขอเสียงต้อนรับปรบมือศิลปิน High Cloud Entertainment และ partner ทางธุรกิจของผมเธอคือเจ้าของค่ายด้วยครับ ขอเสียงต้อนรับพิมรี่พาย
ใส่มาใส่เสลี่ยงมารับ
ส่งวิดีโอมานะฮะ ตัวจริงมาหรือเปล่าไม่รู้ยกโทรศัพท์ขึ้นมา
ใส่เสลี่ยงมารับแม่เลยด่ากันไปก็ไม่แค่
ยกโทรศัพท์ยกมือทุกคนยกมือ
ไม่ได้คิดเศร้าโศกเปลี่ยนแบบกูให้ชูมือขึ้นฟ้าแค่เบอร์ไรก็มาหน้ามัน
มาหรือเปล่ามาหรือเปล่า
ฉันไม่ชีวิตชีวาแก้วขึ้นมา
มาหรือเปล่า
ด่ามาได้ก็ยังแรงเด็ด
มาหรือเปล่า
ด่ามานะ
เฮ้ยมาไหมเนี่ย
อย่านะคะอย่านะคะ
ติดไลฟ์อยู่หรือเปล่าเนี่ย
หัวใจฉันไม่รู้อย่านะคะอย่านะคะ
มาหรือเปล่ามาหรือเปล่ามาไหมเนี่ย
เลิศเลิศปังปังชูชูกูสาระแก่สุดพูดด่าด่าบ่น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 ด่าด่าทำได้อย่างแม่ไหมลูกได้ไหมเยอะแต่กูจะบ่นมึงคงไม่กล้าใช้เดี๋ยวแม่ฟาดหลังแอนแล้วมึงก็กล้าไหมเงินในบัญชีกูมีร้อยล้านตั้งแต่ยี่ห้าละเห็นหน้ากูสวยแน่นอนก็หน้าที่ห้าแล้ว
ดูมาดูมาชูได้ครับ
ด่าไปก็ไม่แค่นะคะคนอย่างฉันไม่แค่คิดเศร้าโศกเปลี่ยนแบบกูให้ชูมือขึ้นฟ้าแค่เบอร์ไรก็มันหน้ามันโลแรงแบบฉันไม่ชีวิตชีวาแก้วขึ้นมาช่วยเป็นพันมาโผด่ามาได้ก็แรงแบบกูและกูด่ากลับนะโดอย่านะคะอย่านะคะ หัวใจฉันไม่รู้อย่านะคะอย่านะคะ
โบกมือซ้ายขวาทุกคน let's go let's go
อย่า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 นะคะอย่านะคะอย่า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 นะคะคุณลูกค้าค่ะอย่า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 นะคะอย่านะคะอย่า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 นะคะคุณลูกค้าค่ะ
ขอเสียงให้พิมรี่พาย
สวัสดีค่ะ
โอ้ขอบคุณมากครับขอเสียงปรบมือให้ครับโอ้พิมรี่พายหมา
อันนี้อะไรนะพี่บอกว่ามีโทรศัพท์ให้หนูไลฟ์เหมือนเครื่องเดียวเหมือนที่หนูไลฟ์ขายของ
อะไร อันนี้เป็นสื่อมวลชนสวัสดีพี่ๆสื่อก่อน ไม่เคยออกสื่อ
สวัสดี
ตกตกใจหมด อันนี้นี่ครั้งแรกเลย
เอ๊ะเข้าได้เลยไหมคะ
เข้าได้เลยเข้าได้เลยเข้าทางนู้นเข้าทางนู้นอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาครับพี่เอาขอเสียงปรบมือก่อนครับผม
อย่างอย่างพี่เกาตี้ก็เป็นแรปเปอร์อยู่แล้วนะฮะพิมรี่พายเนี่ยก็เป็นยูทูบเบอร์อยู่แล้วพี่อุ๋ยนี่โอ้โหทำหลายอย่างมากเลยเรามารวมตัวกันได้ยังไงครับ
ใช่ ครับ
ก็อ่าจริงๆแล้วจริงๆแล้วเริ่มจากตัวผมเนี่ยช่วงช่วงโควิดที่ผ่านมาแล้วก็ก็ได้เริ่มทำธุรกิจหลายอย่างนะครับผมก็จนไปถึงการคิดจะทำค่ายเพลงขึ้นมาเพราะว่าอยากอยากทำค่ายเพลง T-pop ที่ที่ที่ support ศิลปินที่เราชอบที่เราอยากทำอะไรอย่างเงี้ยครับก็ชวนน้องหลุยน้องหลุยก็ชวนชวนชวนหลุยมาด้วยกันทีนี้ก็ เราก็เราก็ต้องหาหาว่าเอ๊ะ partner ทางธุรกิจของเราเนี่ยคือจะเป็นใครเผอิญว่าช่วงช่วงก่อนก็ได้ไปทำมีโอกาสได้เข้าไปทำเพลงอย่านะคะ ช่วยเป็นเบื้องหลังให้น้องพิมพ์นะครับ คราวนี้ก็พูดคุยกันถูกคอนะ
ใช่พี่เล่าความจริงสิ
อ้าวเฮ้ย
อ่ะยังไงยังไงคุณพิมพ์ฮะ
พี่อย่าเล่าอย่างนี้สิ
อ่าคุณคุณคุณก็เล่ามาสินั่นไง
ยังไงฮะ
เขาโทรมาหาหนู
ว่ายังไงครับตอนนั้น
เออ
ไอพิมพ์มึงอยู่ไหน
เออมันก็เล่าซะตรง
กูอยู่ร้านหมาล่ามึงมาหากูสิ
เขามึงไม่พูดที่มันหรูๆหน่อยแล้ว
อ่ะเสร็จหนูก็ไป
เออ
มึงมานี่มึงจะกินอะไร
เออเอามาล่ามาก่อน
เอาหมาล่าเอาสั่งมาให้มันสั่งมาสั่งมา
อ่า อ่าอ่าอ่า
มึงเป็นไงบ้างวะ
อันนี้คือพี่ก๊อฟถามพี่พิมพ์
เป็นบทสนทนานี้เลย
อ่า มามาแปลกๆละ
มาแปลกๆแบบแบบแบบเอาให้เมาก่อนเอาให้เมา
ไอ้มึงไปไปเบียร์มามาให้มันมึงเหนื่อยไหมมึงเหนื่อยไหม
เออเป็นไงบ้างไปไหนมาช่วงนั้นเพิ่งเพิ่งลงเพิ่งลงจากอมก๋อยมาเลยตรงนี้นะ
กิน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  อ่า ไม่ต้องเครียดน้อง พี่อยู่ข้างๆหนูเสมอ
เออ
พี่อยู่ข้างๆมึงพิมพ์จำไว้กิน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 
อ่า อืม
เรื่องมันเป็นอย่างนี้
อืม
พอดีกูจะทำค่ายเพลงกูเล่าให้มึงฟังเฉยๆนะ
เล่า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 แหละเล่าอืม
กูจะทำค่ายเพลง
อืม
เออ
กูพูดเฉยๆมึงมึงจะคิดอะไรก็แล้วแต่นะแต่อันนี้กูพูดเพราะว่ากูกับมึงเป็นพี่น้องกัน
อ่า อ่าเล่าให้ฟัง
เออ มึงมีตังค์ปะวะ กูทำค่ายเพลงรับรองกูคืนกำไรมึงแน่พิมพ์
เออ เออมันโควิดปิดมาโควิดช่วงนี้
แย่เลยกู
แย่แย่คุณ
มึงกินหม่าล่าก่อนกินหม่าล่าก่อนกินหม่าล่า
เออ มาล่า
กินเบียร์ด้วย
มาล่าซาโบไมแล้วใช่สามสอง
กินเบียร์ด้วย พอได้สักหกกระป๋องแค่นั้นแหละตกเข่าฉาด ทำพี่ ทำเจอกัน
ขอบคุณเบียร์ด้วย
เรียบร้อยค่ะเรื่องเป็นอย่างนี้ค่ะ
อ่า ครับก็
อ่า
คุณก็เขาก็รู้หมดว่าผมมอมคุณ
แล้วพอเราตบเข่าฉาดเรารับปากไปแล้วเราคืนคำไม่ได้แล้วด้วย
เออ
ไม่คืน
จากตอนนั้นจนถึงตอนนี้เป็นเวลาสักกี่เดือนแล้วฮะ
ไม่คืน
เออสักสามเดือนได้ไหมคะสองเดือน
อ่าสองสองสองเดือนสองสามเดือน
สองสามเดือนค่ะ
อืมแล้วเป็นยังไงบ้างครับพอได้เข้ามาตรงนั้น
นอกจากนอกจากไม่คืนคำตังค์ผมก็ไม่คืนด้วย
ก็ไม่น่าจะได้ตังค์คืนด้วย
ไม่ไม่ได้แต่ว่ากำไรเดี๋ยวผมนะกำไรน่าจะได้คืนไหมคุณเอ็มดี
ก็ก็เหนื่อยอยู่
เออคุณก็พูดซะตรงเชียวสื่อเยอะคุณต้องให้แบบทิศทาง ความมั่นใจกับศิลปินเราหน่อยนะ
ดีดีดี ดีคืนคืนคืนค่อยๆ
คืนตังค์
ก็
คืนค่อยๆ
เหรอฮะ
ก็เอาเป็นว่า
ค่อยๆทยอยคืน
คือพิมพ์ไม่ได้คิดอะไรมากอะค่ะพี่พิมพ์ก็แค่ไปช่วยเด็กยากไร้มาถ้าจะช่วยเด็กยากไร้อีกสักคนนึง ก็ก็ยินดีค่ะ
อ่ะ
ครับครับ
สื่อเยอะผมบอกแล้วสื่อเยอะเฮ้ยศิลปิน
อ๋อ
แป๊บหนึ่งนี่เรามาทอล์กโชว์กันหรือเปล่าฮะ
เรา
ไม่ลูก
ก็อยากไม่อยากให้ไม่อยากให้เครียดกันเห็นว่างี้พี่บอกว่า
อ๋อ
หนูอยากมีความฝันใช่ไหมลูก
เครียด อ่ามีความฝันอยากทำค่ายเพลงนะพี่
อ่ะเดี๋ยวพี่พิมพ์จัดให้
อยากเป็นค่ายเพลง พี่พิมขอสัก
อันนี้คือตอนได้คุยกับเขาเหรอเราศิลปินมา
ใช่ไม่ไม่แต่ว่าตอนนั้นเขาจะดูกึ่งเบียร์แล้วไงเราก็เออพูดง่ายหน่อยครับผม
เราก็เลยรวมกันสามคน
ใช
ใช่
่
คอนเซปต์ของของ iCloud เป็นยังไง
ก็จริงๆแล้ว High Cloud ของเราคือเมฆนะครับ แล้วก็แล้วก็คุยกันว่าเรามองดนตรีของเราเนี่ยมันเหมือนรูปทรงของเมฆนะครับ เราเวลามันเราเวลาเรามองขึ้นไปบนฟ้าเนี่ยเมฆแต่ละทรงเราก็เห็นไม่เหมือนกัน และที่สำคัญคือมันเมฆมันไม่เคยจำกัดรูปแบบ ไม่เคยจำกัดฟอร์ม และมันไม่เคยจำกัดสีด้วยฟ้าเหงาเราก็จะมองฟ้ามองเมฆเหงา ฟ้าสดใสแล้วก็มองเมฆสดใสมันคือมันเหมือนลักษณะของดนตรีที่เรามองคือมันเป็นอิสระของมัน
อืม
แต่ในขณะเดียวกัน High Cloud นี่ก็มันก็เป็นเหมือนความฝันที่เราต้องแหงนมอง เพราะว่าเพราะว่าเราเป็นค่าย T-Pop ที่เรา ตั้งใจที่จะทำเพลงคุณภาพให้ดีที่สุดเหมือนความฝันเรา
พอพูดถึงเพลงแล้วเราจะเป็นแนวฮิปฮอปไหมครับเพราะแต่ละคนมาในแนวแรปเปอร์มาในแนวฮิปฮอปคุณหลุยว่ายังไงฮะค่ายเพลงของเรา
เอ่อ ก็จริงๆแล้ว เอ่อเราก็ไม่ได้ตั้งใจว่ามันจะต้องเป็นจำกัดเป็นรูปทรงอะไรอะไม่ไม่ได้จำกัดว่าค่ายเพลงนี้จะต้องทำฮิปฮอปอย่างเดียวหรืออะไรเงี้ยจริงๆก็รู้สึกว่า เราทำไทยไทยป๊อป คือเพลงไทยที่ ที่อยู่ในกระแส เพราะฉะนั้น popular นั่นแหละมันก็คือประมาณนั้นเราเราก็เลยรู้สึกว่าเราสนใจในทุก